สวัสดีครับ คราวที่แล้วผมอธิบายว่า express หมายถึงด่วน รวดเร็ว ซึ่งถ้าใช้กับการส่งจดหมาย จะพบคำว่า express delivery หรือ express mail หมายถึงการส่งด่วน หรือการขนส่งด่วน แต่ express คำเดียวกันนี้ ถ้าใช้ในรูปกริยา จะหมายถึงแสดงความคิดเห็นออกมาเป็นคำพูด เช่น It's hard for me to express my feelings. เป็นเรื่องยากสำหรับผมที่จะแสดงความรู้สึกภายในใจออกมา It's hard for me to express my feelings. แสดงว่า express one's feelings หมายถึงเปิดเผยความรู้สึก อีกตัวอย่างหนึ่งครับ Why didn't you express your opinion during the meeting? ทำไมเธอไม่แสดงความคิดเห็นระหว่างประชุม Why didn't you express your opinion during the meeting? To express one's opinion หมายถึงแสดงความคิดเห็นเป็นคำพูด แล้วเวลาพูดไม่ออกบอกไม่ถูก ภาษาอังกฤษจะพูดว่า I cannot express สิ่งนั้นสิ่งนี้ เช่น I cannot express my feelings about the project. ผมไม่อาจอธิบายความรู้สึกที่มีต่อโครงการ I cannot express my feelings about the project.